สวัสดีครับ เมื่อวานผมก็ได้มาทำการอัพ bomb tower อีกหนึ่งอันไปนะครับ ซึ่งภายในอีกห้าชั่วโมงครึ่งเราก็จะได้อัพมออย่างอื่นต่อนะ ก็นี่จะเป็นภาพนะครับ ขอเช็คก่อนเลย โอเค อัพได้แค่เลเวลเดียวนะ เรื่องที่ดีนะครับ ก็ ก็หมดแล้วนะสำหรับป้อมอาวุธที่จะใช้เวลารวดเร็ว ต่อไปจะกินเวลาแบบ <laughs> สิบวัน นะครับ เนี่ย เก้าวัน สิบวันนะครับ แล้วก็อีก แปดวัน ยังไม่รวมกับ Scatter Shot ที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อีกแล้วสิบวัน ก็ดูกันนะครับว่ามันใช้เท่าไหร่ ราคาไม่แรงนะสำหรับ X-Bow นะครับ ที่ แปด ล้าน ก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มกันก่อนเลยแล้วกันนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะได้อัพ Royal Champion ก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะเก็บเงินไม่ทันนะ ต้องมาดูว่าจะทันไหมนะครับ หกชั่วโมง ถ้าทันก็ดีไป ถ้าไม่ทันก็แย่ไป ครับ มา เรามาตีกันเลย อย่างนี้มีอยู่ แปดแสนนะครับ ถ้าตีให้หมด แต่ดูตียากยังไงไม่รู้นะ อืม ตียังไงดีครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะตีจากด้านบนแล้วกันนะครับ แต่เราใช้มังกรลงด้านล่าง ดังนั้นนะครับ ยิงเข้าไป วึม แล้วก็ส่ง แล้วก็ยิงข้างๆนะครับ ใช้สิ่งนี้ช่วย ปาโล่ มังกรไฟฟ้า ข้างๆ เอิ่ม ถ้าเราคงเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ยาฟีด โอ้ ผมปายาบ้าแล้วนะหนึ่งช็อต หนึ่งช็อตสักที โอ้ my god เหลือเชอร์ควีนกับคิลเลอร์อีกสามตัว สองตัวนี่หว่า เอ้ย สาม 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 ดูครับว่าจะได้เยอะไหม อยากได้ Town Hall นะครับ จะได้ดาวเพิ่ม Town Hall ใกล้แตกแล้ว โอ้โห แต่ Queen แตกก่อนนะ สวยครับ สวย <laughs> สวยตรงไหน แต่ได้หกแสนก็ไม่แย่ขนาดนั้น แต่ถ้าได้ล้านหนึ่งจะดีมากนะครับ ตอนนี้ถ้วยผมก็เริ่มกลับมาแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ Master ละ Master สองด้วยนะครับ ธรรมดาที่ไหน เราหาสัก หกแสนขึ้นนะครับ สำหรับเงินเนาะ โอเค หลังนี้หนึ่งล้าน มาดูกันว่าจะไหวไหม เริ่มแรกต้องหาก่อนเลยนะครับว่าเราจะทำลายอะไรนะ ตรงนี้ผมอาจจะทำลายด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งบอลลูนลำน้ำตุ้มจิ๋วนี้เข้าไปนะ โอ้ให้เราแชมเปี้ยนเคลียร์ตรงนี้ แล้วก็ปายาฟีดตรงนี้ครับ มังกรของเราก็จะเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ตายห่า น่าจะร้อยอยู่นะ Not bad ครับ not bad ตอนนี้เรามีน้ำม่วงสิบสามล้านอีกแล้ว น้ำม่วงเร็วจริงๆครับ ได้พอนั้นมีโอเค อย่าลืมถ่ายรูปทำปกนะครับ เอ้ โอเคครับ สวยงาม อู้ เราขึ้น Master หนึ่งแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวแก้รูปก่อน จะได้ไม่ต้องไป แก้อีกทีหนึ่ง อ่า สวยจัด เราใกล้แล้ว วันนี้น่าจะวันที่หกสิบกว่าๆแล้ว นะครับ ก็อาจจะจบที่ประมาณ เก้าสิบเหมือนเดิมว่ะ หรือหนึ่งร้อยนั่นแหละ แต่นั่นแหละครับ บ๊ายบาย